สวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับวันนี้อัปเดตนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับเนาะแป๊บๆก็ผ่านวันวาเลนไทน์มาแล้วนะครับเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับวันวาเลนไทน์ไงก็ไม่มีความสำคัญอะไรสำหรับพี่ชัยนะครับเนาะก็รักทุกวันนั่นแหละ <laughs> นะครับนี่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่ที่ร้านนี่แหละนะครับเนาะพอดีจะทำล้อเหล็กส่งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะพอดี พี่ๆเขาสั่งทั้งหมดก็ยี่สิบกว่าคู่นะครับเนาะพี่ชัยก็เร่งทำให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะล้อเหล็กก็ขอขอบคุณนะครับเนาะที่เป็นกำลังใจให้ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับเนาะที่โทรเข้ามาสั่งกันนะครับเนาะว่าเอาล้อวงอะไรขอบอะไรนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับเนาะที่การสนับสนุนพี่ชัยมาโดยตลอดนะครับมามาเปิดหัวกันด้วยคูปต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับเนาะสิบเอ็ดแรงสวยๆเลยนะครับตัวนี้ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกเปลี่ยนปอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หางปีกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเนาะพี่ชัยเพิ่งยึดเข้ามานะครับตัวนี้จะเป็น แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถังเหล็กนะครับเนาะสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ตัวละ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถังเหล็กนะครับ เอฟ ซี เครื่องสวยๆเลยนะครับ นะครับ ถังเหล็กสวยๆนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับตัวละ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโครงลิงลมสายฟ้านะครับเนาะตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถังเหล็กนะครับเครื่องสวยๆนะครับเนาะ สวยเดิมนะครับตัวละ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนาะเครื่องไม่เคยได้รื้อได้เปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมตัวใหม่หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่พร้อมล้อเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครื่องคูปต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวนูนนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับโครงลุงเพชรนะครับตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนาะ หรือจะเป็นในด้านโครงรถนะครับเนาะร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะมีให้ เอฟ ซี เลือกชมกันนะครับสนอกสนใจโครงตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับเนาะต่อหางยาวไปเลยนะครับเป็นโครงย่ำเลยนะครับเนาะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับก็ยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าโครงแน่นอนนะครับร้านทวีชัยนะครับ นี่นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับเนาะร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะสนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านเครื่องคูปต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่น พี่ชัยบอกรวมเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะเก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ยันมาหนึ่งร้อยห้า แอล เอ็ม เจ้าโลกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับสตาร์ทโครงสตาร์ทตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นนะครับเนาะ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะว่าพี่ชัยมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ พี่ชัยก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับตอบตอบทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ Thunder ตาสีฟ้านะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยบอกได้เลยว่าลดให้พันหนึ่งนะครับเหลือ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเนาะ ก็เข้ามาเยอะนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะ ยันมาแปดห้าเจ้าโลกนะครับเครื่องสวยๆเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านเทเลอร์นะครับ คัสซีหน้าสี่นะครับ ยาวใหญ่สวยเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถลากฟางก็ยังอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับเอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ตอนนี้พี่ชัยก็ ข้าวปลานะข้าวปลาก็ถูกนะครับเนาะทุกวันนี้ก็เห็นเขาประท้วงกันอยู่นะครับเนาะ แต่พี่ชัยก็บอกว่าเออขอให้ได้สักเกียร์ละหมื่นก็ยังดีนะครับเนาะ อย่างว่าแหละเกียร์ละหมื่นก็ไม่ค่อยได้ข้าวกันนะครับเนาะหลอดหอมกินหมดนะครับพี่ชัยสามสิบสี่ไร่ได้ข้าวไปเกี่ยวไปได้สองเกียนเก้าร้อยเจ็ดสิบถังนะครับขายได้เกียร์ละห้าพันนะครับข้าวติดเขียวนะครับ นะครับเครื่องร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับสนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับคูปต้า อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนะครับเก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับหนึ่งร้อยสิบ บิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเนาะ สนอกสนใจนะครับกิ้งกลางได้เลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็จับชีวิตมาที่ร้านพี่ชัยได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะ สนอกสนใจกิ้งกลางได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ